อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องผมบอกท่านได้ขาดคำอยู่ ปลาเขายังไม่ได้อุ้ยตาย อุ้ยตายแล้วปื้อ ปื้อพี่น้อง
พี่น้อง
อ๋อสะดุ้งติงนะกว่า
อ๋อนั่นนั่น
สะดุ้งติงกันยังวะเอาคือหลายแถขาวจันพานอยู่ ปื๊ดบาทนี่ไหม
โอ้โห พี่น้อง ปลานี่ไหม
อื
ปุ่น เห็นอยู่บ่
อสะอ่อนนี่
นั่น
ครับสวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอีกแล้วเนาะเสียงเรือมาแล้ว คลิปนี้มายกสะดุ้งอยู่เอ่อ แพบิวตี้แพบิวตี้เพชรตะพูนเนาะพี่น้องเนาะแถวแถวแถวแพนแต่ว่ามันค่ำแล้วได้พี่น้องจักสิจักสิยกได้โดนส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อุปกรณ์ครับพี่น้อง เอาด่างยังมาด่างทีแต่สองเส้นเพิงเลยเหรอ
สองเส้นซื่อ
สองเส้นเพิงหรือสองเส้นเพิงหรือสองเส้นสองเส้นสองเส้นพี่น้องสองเส้น
สองเส้นซื่อๆ
แนวต่างอุปกรณ์แนวใส่ เพื่อไว้ดีๆเด้ เอานี่มานำครับที่แรกว่าสิไปไล่อันบ้านน้องเต่าน้ำมันลงคักว่าสิไปไล่เอาปลาบ้านน้องเต่า ก็เลยมายกอันนี้ซะก่อนเนาะมื้อแลงพุ่นล่ะพี่น้องจั่งสิไปไล่ บ่ได้มาโดนแล้วบ้านน้องเต่าเสียง เสียงอันนี้อุ้ยปลาคือหลายแท้พี่น้องยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม ขอสะดุ้งแหน่เด้อ ปลาบ่อนมีอยู่ ถ่ายเบิ่งวิวพุ่นน่ะเบิ่งเป็นตาพี่น้องพุ่นน่ะเป็นตาปลาหลายคือหยังนี่ให้พี่น้องเบิ่งพุ่น บาทแรกแหกหมาน มีบ่
ปลา
อุ้ย
เอาเอาหลุดแล้ว
ปลาอิหยังเขา
หุ้มหัวมันตัวนี้
ปลาอิหยังก็ฮึ
โอ้ยหลุดไปแล้ว
ได้อยู่ตัวหนึ่งอยู่ ปลาบักหน้า ได้ปลาบักหน้าตัวหนึ่ง
มาแนวหอยข้อนะ
โดดลงอุ้ยอุ้ย ปลาหยัง อุ้ย แต่ว่ามีแต่ปลาบักหน้าเลยพี่น้องเอ้ย พวกปลาอันนั้นไปใส่เหมือนฮึ ปลากุ้มปลาหยังน่ะแหม
แต่ว่าคนเหนือเขาเจ้าเอิ้นปลาขาวป๊อกว่าซั่น
ปลาหยังเกาะ
ปลาขาวป๊อก
ปลาขาวปอกพี่น้อง <laughs> ก็เอิ้นตามเขาเจ้าเอิ้นปลาขาวปอก บ่ดอกโอ้ยมีแต่คนอีสานล่ะเบิ่งทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอาหลายเด้พี่น้อง
หลายใส่ในตัวเดียวนะ
สองตัวอยู่นั่นแหมคนนี้ปลาหน้าอู้ปลาหน้าเอาลน
โอ้โห
ลนตัวหนึ่งพี่น้องเลยปลาหน้า
ปลาขาวป๊อก
ปลาขาวปอกปลาหน้า เสียงเรือมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ปลาของหน้าบืดเนาะ อุ้ย ตกใจ ไปแปลง
ปลาเล่นไฟ
ไปเล่นไฟพี่น้อง
ปลาอีแปงจั่งใด
ไปเล่นไฟ ปลา
ปลาเล่นไฟ
ปลาเล่นไฟโอ้
บ่แม่นปลากิเลนไฟ
ปลาเล่นไฟพี่น้อง เสียงเรือวือวือพี่น้อง
บ่แม่นวือพร้อมปะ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 
เข้ากล้องบนหลังข้างใดบนเรือก็ได้เสียงเรือก็ได้ อุ้ยเอามายังอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่แต่ป่าบักหน้าล่ะพี่น้อง เอาลงข้างล่างผมไหมลงมา ได้เยอะสมอง
มีแต่ปลาขาวป๊อก
นี่แต่ป่าบักหน้าอ่อยต่อย ปลาอื่นคือสิลงว่างหมดแล้วเนาะ
อืม เซาถือ
เรือผ่านดีดีเนาะ ปลาที่สิตื่นเบิดเว้ยพี่น้องเอ้ย
ปลาตื่นเบิดแล้วล่ะ
เออ
เรือก็ดาย ลมผ่านดีคัก
ฝุ่นตัวหนึ่งหอยตัวนี้พี่น้อง
ปลาก็สิ
ได้แต่ปลาปอกพี่น้อง
คือ คือสิบ่ได้ อั่น สงบเงียบจักเที่ยดอก
ได้แต่ปลาปอก
ปลาขาวป๊อก
อุ้ย
เฮ้ย สองตัวเลยพี่น้อง
ปลาบักหน้าใหญ่ ก็ว่าใหญ่ปานใดแล้ววะ นี่แต่ปลาบักหน้าพี่น้อง
พู้นบรรยากาศน้ำบกเดะนี่พี่น้อง อุ๊ย
อิหยัง
โอ๊ย โอ๊ย
อุ้ยนั่นเด็กเขาอยู่อุ้ยปลาหยังล่ะ
โอ๊ยพี่น้อง
อุ้ย
ปลาสร้อยใหญ่
อุ้ย พี่น้องที่จริงมันได้สองตัวอีกตัวนึงหลุดมันนี่ก็นะมาให้เพื่อนน้องมึง ปลาสร้อยใหญ่ มันหลุดตัวหนึ่งได้พี่น้อง โอเค
เฮ้ย
เอาปลาเข็ง
ปลาเข็ง
เอา เอา คือสามารถแปลกแท้พี่น้องปลาเข็งเขา อุ้ย เป็นร่างดีแล้วได้ป่ะนี่พี่เข็งมากเลยพี่น้อง น้ำซี่มีปลาเข็งว่ะ โอเคปลาเข็งมาแล้ว ทำเลทองพี่น้อง
อืม ยายว่าให้เว้าแรงแรงแหน่บ่ได้ยิน อื้อหือ
เฮ้ยเฮ้ย
อื้อหือ อื้อหือ
โอ้ยออกออกซะส่วนหลายเนาะไม่อยากคือออกว่ะ
ตัวน้อย
มันตัวน้อยเนาะ คุณตัวหนึ่งอยู่ตรงเทิงคุณพี่น้อง ปื๊ดเอาก็ถือว่าโอเคแล้ววะพี่น้องสามตัวสี่ตัว คุณตัวหนึ่งเอาลงมาไหม นี่เดมาแล้ว
<laughs> ได้เสย
อ่ะโอเคพี่น้องมัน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  อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เอาไปซีดปลาออกพี่น้องเอ้ยทีมงานก็ได้
โอ้ยกูนั่นบ่ได้กูหน่อย
<laughs> มันตัวน้อยพอเนาะพอเนาะ เนาะมันจังสิคือ ตัวน้อยจังสิบ่ไหวนำดอก เฮ้ยเฮ้ย ขาวจากภาควันนึงมาหั่น
จะได้พอ จะได้พอปิ้งพอหมกบ่พี่น้อง
เฮ้ย โอ้ยโดดดงดงกันนึกว่าหลายตัว คุณตัวหนึ่ง โอ้
บ่ออก
ปลาบังหน้า
แล้วลูก
คนเทิงเทิงคน กระลากสะดุ้งลงมา โอเค ปลาบังหน้าหน่อย
เป็นปลาบักหน้า
ปลาหยัง เห็นกับว่ามันคือปลาบังหน้าอุบัติ
ปลาขาวปอก
กับปลาบังหน้าน่ะโอ้ย ทีมงานก็บอกไปทั่ว
เว้ย ออกบ่ได้ล่ะพี่น้อง ได้แล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยโดดออกตัวหนึงปลาหยังวะ
อุ้ยโดดออกเฉย
เฮ้ยมีอยู่มีอยู่ปลาหยังบุนี่
ตัวใหญ่บ่ได้ซ้ำ
มีหยังมีอยู่ เอาปลาหยัง อุ้ยตัวใหญ่โดดออกว่าหันพี่น้อง
นั่น
อุ้ยปลาหยังวะ ว่าตัวมันบอนบวยนะบ่ เอาลงมาแม่สามตัวสี่ตัวทั้งๆบ่บ่
ปลาขาวของ
ได้ปลาบักหน้าพี่น้องปลาข้าวปอก อืม
อืมใกล้จะได้หีบแล้ว
อืมอืมเอาสะดุ้งตีง
ได้ด้วย ดีพี่น้อง สะดุ้งจริง
เอ้ามันตัวนี้หน่อยนะมันก็ตีงได้วะพี่น้องกูนะ
ปลาบักหน้าสองตัว
บ่มันเคยเห็นสะดุ้งตีงปานนั้นวะว่านปลาใหญ่พุ่นเดียวนี่
อยากได้ปลาบักหน้าใหญ่พี่น้องถ้าได้ได้จักเที่ยอยู่
เอาปลาบักหน้าตัวซ้ำนี่นึงเคยเห็นสะดุ้งตีงวะ
ปลากู
<laughs> ปลาได้สิตื่นมาตัวนี้ดิ
เออ
อุ้ย
อู้พี่น้อง
ปื๊ดมันหูจักช่องโหว่ด้วยนะเห็นบ่ปลาสุทงอีนี่บ่เป็นหยังเอาปลาสุทงก่อน ปื๊ด
พี่น้องตัวบักใหญ่นึง
เอามันก็หูจักช่องโหว่ว่ะ ดึงหัวออกมา พี่น้องเบิ่งทันบ่ว่าหั่น นี่ปลาสุทงแต่ว่าตัวนึงหลุดจุดลงไปแล้วว่าหั่น มันโดดข้ามนิดเดียวเลยแหมมันหูได้จั่งใดวะ
ตายตายตายเนาะอยากได้ปลาใหญ่
ปลาหยังคือหัวดีแท้วะ
หึ ปัดตัวใหญ่ๆปัดบ่ยั่งเนาะ
นี่ปลาบักหน้าเนาะ
อืม อยากได้ตัวใหญ่ๆแหม
มันโดดออกได้บางอัน ที่ไหนตัวเงี้ยมันหันเนาะ โดดออกไหมเฮ้ยนั่นเด็กตัวหนึ่งหัวสูง เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ไปแป้งไปแปบ เป่าแปบพี่น้องก็ผุนผุนสองตัวสามตัวที่ไหนดู เป่าแปบก็เป่าหน้า
ไปยังรถนี่
เป่าหน้า
ข้าว
ของหน้าหน่อย
เป่าหน้าหน่อยก็ปากแปบหน่อย
เอาหน้าหน่อย
ไปยังอยู่ใส่อยู่นี่อยู่เฮียนอยู่ใส่
ยังไม่เอ๋
อยู่น้ำเอ๋
อยู่ในเมืองบ่
แมน
แม่น
เอาหน่อยเด็กตัวหนึ่ง
เขาแล้วก็เขานาเราหลัง
เท่าไปนาแล้วว่าเท่าหลังหรือเท่าไปนาได้เลย
งาน เห็นว่าขนาดนี้ นี่ส่วนมากมันติดปลามันชอบขึ้นเลย
ใช่
เนี่ย มันชอบขึ้นห้อง
นี่
มันหังสิเล็กน้อย
ตอนน้ำไม่ไม่ที่หลายเนาะ
อืม โอ้ยนี่จะปลาหมึกบักใหญ่ๆบักสิบกว่ากิโลได้แล้วก็ลามไปน้ำมือ
อืม บ่
โอ้
น้ำนี่น้ำนี่อยู่
มีนกท่านป่าบ่ยังอ๋อสะดุ้งติงนั่นกว่า
โอ้นั่นนั่น
สะดุ้งติงกันยังวะเอาคือหลายแถขาวจันพานอยู่
พี่น้อง
ปื๊ดบาทนี่ไหม
โอ้โห พี่น้อง ปลานี่ไหม
อื
ปุ่น เห็นอยู่บ่
อสะอ่อนนี่
นั่นเอา
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไลฟ์แล้วเริ่มไลฟ์แล้วเริ่มไลฟ์แล้ว โอเค ไปต่อพี่น้อง ปลาขึ้นมาเขายังมาแรงวะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องผมบอกท่านได้ขาดคำอยู่
พี่น้อง ปลา
ปลาเขายังมาแรงอุ้ยตาย อุ้ยตายแล้วปื้อ
ปื๊ด
ปื้ด
ปื๊ด
พี่น้อง
พี่น้อง ปื๊ด
ปื้อ
อย่าพึ่ง
มันเขายังมาแรง เสียพี่น้องเบิ่งสันดีเดี๋ยวนี้
อืม พูดได้เอา
ปื๊ดพี่น้องมันเขายังมาแรงตัวนี้ ปื๊ด อย่าตัวนี้
ตัวนี้ไหมปี
แต่ไม่หลุดมือแล้วล่ะ
โอ้ย
วิศวะได้ปล่อยได้ละทีมงานก็ได้
อืมคุณพี่น้อง
เฮ้ยสะอ่อนพี่น้องเอาไปต่อครับ เอาเอามันอย่างสาบลาบเลย ตัวนี้บ่มีตัว บ่มีพี่น้องมีแต่ปลานี่สาบลาบเลยนะ สามตัวปลาบักหน้าอุ้ย
อุ้ย
หล่นอีกแล้วพี่น้องตัวนึง
หล่นอีกแล้ว
หลูสะดุ้งตัวนึง สองตัว บ่ได้เข้าเป็นฝูงคือเก่าแล้วพี่น้อง อุ้ย อืมอืมอืม อืมได้อยู่พี่น้อง
ได้อยู่ได้อยู่ ปลากุ้งสองตัว
ปลาแม่นปลากุมอยู่บ่เดาหลาย ทีมงานตัวมันปลากุม ปลาจอกสองตัว
ไม่ไปจอกปลาสร้อย
ปลากุม ปลาสร้อยสองตัวพี่น้อง ปลาสร้อยสองตัว อืมอืมอืม
อืม
อืมอืมอืม
บ่มีเลย
ปลาแป้งโอ้บ่แม่น
มีตัวเดียว
ปลาขี้เล่นไฟเอออิหยังก็ปลาไฟปลาเล่นไฟพี่น้อง
ปลาเลี้ยนไฟ โอ้ผิดบ่ถืออยู่นี่โอ้
ปลาเล่นไฟพี่น้องโอเค
ปลาขี้เล่นไฟขี้เล่นไฟอยู่นะ ได้เท่าใดล่ะวิดีโอนะ
โอ้ยค่ำแล้วเด้อพี่น้อง จักสิได้จักคลิปบ่พี่น้องเอ้ยบ่ถ่ายโดนดอก เอาเท่าเท่าที่ถ่ายได้
นี่บ่
เด้
เอ้า
ปลาหน้าตัวหนึ่งอยู่ เอาเท่าที่ถ่ายได้พี่น้องไป
โอ้
หืม
ลอยมาเลยว่ะ
หืม ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง มันต้องเข้าเป็นฝูงสิเอา โอ้
โอ้
ปาด
ไปแล้ว
เข้าบ่
โอ้พี่น้อง ไปซ้ำ โอ้
ได้ปลาบางหน้าอยู่ดอก
ยังแต่ตัวน้อยโอ้ยหลุดบ่ล่ะ
ปื้อ โดดจุดบนหนึ่งพี่น้องปื้อสะอ่อนนะว่าตัวเมื่อกี้ไหม โอ้แบตกับสีมืดพ่อแบต มืดก็มืด โดดออกอีกซะโอ้นั่นเดี๋ยวตัวหนึ่งค่าจงลงอยู่คน เขาบ่เขาอยู่เว้ยอุ้ยปลายัง
ปลาย้อน
อุ้ยปลาย้อนเขาพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนปลายอน ปลาย้อนเขาเอามึงกันนะให้ทีมงานเบิ่งปลาย้อนกันนะ ปลายอนพี่น้องมันเป็นปลาเนื้ออ่อนชนิดหนึ่งเลยปลาย้อนนั่นพี่น้อง ปลาย้อนพี่น้องโอเคครับ คำนั้นปลากระเจี๊ยบกันเด้อปลาย้อนนะ ได้จะได้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วพี่น้องมันค่ำแล้วไหมพี่น้อง ค่ำแล้วเว้ย ไปยัง มีแต่ปลาบางหน้าอ่อยต่อยได้สามตัวสี่ตัวโอ้หลุดหลุดสองตัว เหลือตัวเดียวขอรอ เอาสิยกให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้อง ค่ำก่อนอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มันค่ำเหรอครับมันยันภาพมันบ่ค่อยงามนะ เอาพี่น้อง ยกเป็นเทปสุดท้ายจังไปเบิ่งผลงานแล้วพี่น้องมันค่ำแล้ว บ่ถึงได้ปลามันได้อยู่ดอกแต่ยันพี่น้องบ่เห็นนำ ตัวเราอีกวะ
เฮ้ย
ปลาบางหน้าหลายหลายคุณคุณพี่น้องเห็นบ่เขาเตยทั้งๆ คุณตัวหนึ่ง นั่นมันทำท่านหลุดตัวนั้นนะ ปลากระแยงก็เป็นเขาวะเนาะ
เอา
ปลากระแยงลงแล้ว
โอ้หลุดละ
นะทีมงานปล่อยแล้วพี่น้องโอเคไปเบิ่งผลงานนี้เฮียเลยพี่น้องเนาะ
ไป อืมไปเบิ่งผลงานแห้งพี่น้อง
แล้วแต่สิยกต่อจะเข้าแต่ว่าทายบ่ได้แล้วพี่น้องมันค่ำมันมืดแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานแล้วนะครับเนาะ ไป โอ้
อ่ะคือบ่อนนี่แหละนี่คืออะไรเดี๋ยวนี้ เป็นปลาขึ้นบ่
ครับพี่น้องไหม มันก็มืดเนาะเมื่อกี้เนาะก็เลยแบบว่าแล้วเร็วแบบว่า ให้พี่น้องเบิ่งซ่าโพดพ้นให้พี่พี่น้องเบิ่งหน่อยโพด ก็เลยเอามาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งผลงาน ถือว่าไปข้าวเดียวก็ถือว่าได้เด้อพี่น้อง ปลาอีหยังนี่ฮือตัวไงเลยพี่มันดินเราอยู่ ปลาจอกปลาสอยปลายังแม่นี่ ปลาจอก จอกนี่
บ่แม่น
ปลาสอยหรือปลาจอก
ปลาสร้อยนั่นแหละ
อ๋อ เสียบทุ่งไง ปลาเค็งได้อยู่ตัวหนึ่งเดียวนี่เดี๋ยวพี่น้องเราไปเค็งหน่อยตัวนึง เดี๋ยวสิพาเป็นนั่นอีกอยู่ดอกสิไปทางใหม่อยู่ดอก ว่างหันเป็นแพทย์ตะพูนเนาะแพทย์บิวตี้ไปที่ก็สิไปซันจะพูนเอานี่เอานี่โอ้ยเหมียวเหมียวให้เหมียวกินพี่น้อง เบ้ยแซ่บหลายโอเคครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งมาจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ให้แม่เราแล้วแรงเลยนี่ เอาหัวปลานี่เขาวะปลาตอง